รวมเหรียญเซี่ยว รัชกาลที่ห้า สิบสอง ปีการผลิต มีทั้งแบบที่เป็นเหรียญเซี่ยวจปร และเป็นเหรียญเซี่ยวแบบพระบรมรูปรัชกาลที่ห้า และด้านหลังเป็นพระสยามเทวาธิราช สิบสอง ปีการผลิต เดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆชัดๆนะครับ สำหรับปีแรกก็คือเหรียญเซี่ยวจปร กรุงสยามรัชกาลที่ห้า ด้านหลังก็จะเป็นเซี่ยวสี่อันเฟื้อง ปีการผลิตก็คือจศ หนึ่งสองสามหก ปีต่อมาก็เป็นเหรียญเซี่ยวจปรเช่นเดียวกัน เป็นปีจศ หนึ่งสองสามแปด และเหรียญเซี่ยวจปร ปีสุดท้ายก็คือรศจศ หนึ่งสองสี่สี่ นะครับ ก็คือ สาม ปีการผลิตนี่จะเป็นรูปแบบของเหรียญจปรเซี่ยวนะครับ และเดี๋ยวมาต่อกันในปีต่อมา ปีต่อมาเปลี่ยนรูปแบบเป็นพระบรมรูปรัชกาลที่ห้า ด้านหลังเป็นพระสยามเทวาธิราช ด้านหน้าเขียนคำว่าจุฬาภรณ์ ปจุดรอจุด และด้านขวาเป็นพระจุลจอมเกล้าเจ้ากรุงสยาม มาดูด้านหลัง ก็จะเป็นพระสยามเทวาธิราช ด้านซ้ายเขียนคำว่าหนึ่ง ด้านขวาด้านขวาเขียนคำว่าเซี่ยว และด้านล่างก็คือปีการผลิตก็คือจศ หนึ่งสองสี่เก้า มีความสวยงามมากนะครับ สำหรับปีต่อมาก็เป็นรศ หนึ่งศูนย์เก้า ก็คือรัตนโกสินทร์ศก หนึ่งร้อยเก้า สวยงามจริงๆครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ก็เป็นพระสยามเทวาธิราช สำหรับปีรศหนึ่งศูนย์เก้าที่เป็นแบบพระเศียรตรง ปีต่อมาก็จะเป็นปีรศ หนึ่งหนึ่งสี่ ซึ่งเป็นแบบพระเศียรกลับนะครับ ปีต่อมาก็เป็นปีรศ หนึ่งหนึ่งห้า ก็เป็นแบบพระเศียรกลับเช่นเดียวกันนะครับ ปีต่อมาเป็นรศหนึ่งหนึ่งแปด ก็เป็นแบบพระเศียรกลับ ปีต่อมาเป็นรศหนึ่งหนึ่งเก้าซึ่งมีรูปแบบที่ต่างกับเหรียญปีอื่นๆเพราะผลิตที่โรงกษาปณ์สิทธิการ กรุงสยามและ เป็นแบบที่ไม่เหมือนกับแบบอื่น นะครับ และด้านหลังก็เป็นแบบพระเศียรกลับ พระสยามเทวาธิราชก็จะมี รายละเอียดที่น้อยกว่าปีอื่นๆ คำเดียวกันก็คือหนึ่งเสี้ยวแล้วก็ปีการผลิตก็คือหนึ่งหนึ่งเก้าด้านล่างนะครับ ปีต่อมาก็คือรศหนึ่งสองหนึ่ง หนึ่งสองหนึ่งนี่ก็เป็นแบบพระเศียรกลับนะครับ และปีต่อมาก็คือรศหนึ่งสองสอง หนึ่งสองสองนี่เป็นแบบพระเศียรตรงนะครับ นี่คือรศหนึ่งสองสอง พระเศียรตรง ปีสุดท้ายของการผลิตก็คือรศ หนึ่งสองสี่ ด้านหลังก็เป็น พระเศียรกลับ นี่คือ สิบสอง ปีการผลิต สำหรับเหรียญจปรและก็ เหรียญรห้าแบบเสี้ยว ผลิต เริ่มต้นตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยสามสิบ และเลิกใช้ก็คือ สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง